ผมออกไม้ อุ้ยกัดแล้ว โดน โดนแล้ว ครับผม คลองจางวางก็น้ำขุ่นครับ น้ำน้อยด้วยน้ำขุ่นด้วย ขับมาเจอจุดตรงนี้ครับน่ามีปลาช่อนขึ้นไปนอนครับผม เป็นพื้นดิน slope slope นะครับแห้งๆนะครับ เดี๋ยวลองใช้กบยางตีดูครับผม เป็นกบยางสี่ห้าหกนะครับ เจ้าทรมานครับสามจุดเจ็ด เซนติเมตรครับผม เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า เริ่มจากท่อแล้วก็ค่อยมาตีตรงนี้ หาชะโดไปด้วยหาช่อนไปด้วยครับ เฮ้ยอะไรวะ มันน่ามีตัวนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า หรือมันอาจจะเคยมีก็ไม่รู้ครับผม ต้องลองดู ตื่นสายครับออกหมายสายประมาณ สิบเอ็ดโมงประมาณเที่ยงครับผมออกหมาย อุ้ยกัดแล้ว โดนแล้ว ได้ตัวแน่นอนถ้าไม่หลุดอ่ะ น่าจะเต็มคำนะครับผม ไอช่อนครับ เป็นอย่างที่คาดไว้เลยครับผม เต็มคำเลย ข้างเสาไฟฟ้าครับ ยกเลยครับ แต้มแรกมาครับผมโอ้ ปลาผอม ปลาดาบ ครับผมเดี๋ยวเอาไปรถก่อนไปตั้งกล้องถ่ายครับ ครับนะ ปลาปลาผอมครับผม ปลาผอมครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ผมก็จะปล่อยไปครับ นี่มีลูกงูหรือลูกอะไรไม่รู้ยังคาปากเลย ครับผม นครบาลเจอภูทรครับวันนี้ นี่ครับ ปลาผอมนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดครับผมเต็มปากเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะปล่อยมันไปนะครับผมปลามันผอมครับ โอเคครับนะเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ อ๋อครับนะนี่ครับ เป็นลูกปลาไหลครับผม เห็นไหมครับเป็นลูกปลาไหล กินลูกปลาไหลเข้าไปนะครับ โอ้ย บรรยากาศแต่ละตัวเป็นปลาดาบอีก ดาบตำรวจอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วครับผมปล่อยแล้ว ว้า ยอด หาตัวต่อไปก็ได้ครับผม